อบนี้แบนแจ็คนะ
อ๋อเป็นเป็นเพจ
พูดถึงไว้เล่นเกม
ไอ้แจ็คเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรเป็นอะไรก่อนแจ็คเข้าไหม
แจ็คแจ็คเขตแจ็คเขต
แจ็คก็เคโอเค
แจ็คคอลแล้วก็เค
เท่ากับพวกมึงต้องไปเคลียร์ classroom เองถ้าจะเล่นแผนในกัน
ใช่
จริงๆกูว่ากูว่านะเล่นแผนเดิมมาแหละไอสัตว์มันไม่ได้ต่างจากเดิมเลย
ฉะนั้น ไม่ก็แค่เปลี่ยน position ตัวละครเราให้ไปอยู่ตำแหน่งอื่นเลย
เออแค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนตัวละครเฉยๆเว้ยแค่นั้นเอง
เอาเอางี้เอาแค่เกมแรกก็พอเกมแรกเดี๋ยวให้ผมเกาะอังกับ แล้วก็ไปไปอยู่แถวอาร์ติกแทนดีกว่าไหมแล้วต่อไปเราเองอ่ะ
เออ ไอเต้ยไอเต้ยเต้ยเวสเทิร์นเล่นกับอังอยู่ attic และไอเดียวกับไอ
อืม
เต้ยเตอริตี้อ่ะเดินไล่ชั้นหนึ่งทั้งหมด แล้วก็หาทางทำขึ้นเอา
อืม อืม
ส่วนมึงอัด
ง่ายกว่าแล้วเดี๋ยวกูไปล่อความสนใจตรง หน้าต่างใหญ่ให้
เออ
อ่าได้ได้ได้
แต่ว่า
สองสองหนึ่งอะนะ
เต้ยกับเดียวต้องมีคนหนึ่งอะมาเคลียร์ของต้องเล่นตัวเคลียร์ของข้างใต้ดินให้อ่ะเอ้ยเคลียร์ของข้างใต้ให้อ่ะไอตรงห้องเกมอ่ะเคลียร์ไฟฟ้า
เออ อันนั้นน่ะคืออันนั้นน่ะเดี๋ยวให้ให้เดียวอ่ะใช้เนตเคลียร์ได้ไหม
ไอไอเดียวเน็ตเป็นเออไอเดียวเน็ตเป็น
เออเพราะเดียวเป็นคนเดียวที่เนตเป็นนอกจากตี้ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไอเดียวได้ป่ะเดียว
ได้หมดครับ ได้หมด
โอเคลุย
โอเค งั้นอัง
let's go bro
โอเคตามนั้นเลย
จะเอามิวมาตัดเยน่าดีดีกว่าบูทปิงการมีกอนซิกร้อยนัดห้องนี้ต้องใช้ร้อยนัด
กูโทส
กราดให้หมด
ตอนนี้ผมอยู่ในไซต์นะทุกคนตามผมมาด้วย
อ่าฮะ
ผมผมกำลังแพลนแล้ว
หืม
อ่ะแพนเลยเหรอ
หืม
ยังอยู่เลือกตัวอยู่เลยเนี่ย
หืม หืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบินไป
ผมอยู่ในโลกอนาคตตอนนี้
โอ้โหเห็นโลกอนาคตแล้ว
เดี๋ยวผมบินไป
ดิวเซอร์อยู่กับใคร
ซี ดี เค ซามะเห็นเป็นกรอบ
ถ้าอยู่กับกูก็คือชิบหายอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ซามะดิอันนี้ยังซาบะอยู่เลย
อ้าวมันมันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้นว่าใครถือ defuser
เออทำไมไม่ขึ้นดีใครถือ defuser วะ
กดเลขเจ็ดกดเลขเจ็ดกดเลขเจ็ดเฮ้ยใต้ดิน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 
กดเจ็ดดีกดเจ็ดแล้วกดดีพีกอะ
อ๋อ
โอเคใต้ดินใต้ดินตีปกติเลยตีเหมือนที่เคยเล่นกันมาเลย
มีแคสด้วย
เอาใครจะเอา defuse เฮ้ยฮัลโหลเธอไหมเก็บ defuse ไปเราอะ
กูไม่เก็บกูไม่เก็บกูเดี๋ยวกูจะ
อืม
เรา
เปลี่ยนไปเล่นตัวอื่น
ถ้าใต้ดินก็ต้องมีฮิบานะใช่ไหม
เราต้องเป็นตัวเปิดไหมอะเราต้องเป็น
เออ
เราแบนใครอีก
ตัวถือ defuse
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเทอร์ไมต์เป็นฮิบานะแล้วก็เออนั่นแหละตามนั้น
อืมแล้วใครเอา defuse ก็เอาไป
defuse เดี๋ยวผมหยิบเองก็ได้
เซฟโดนเลย มีแคสด้วยไหวเฮีย
เขากลัว
แคทน่าจะเล่นบังหรือเปล่า
กลัววิ่งดันมามั้งอืมแล้วกลัววิ่งดันมา แล้วเขาไม่ได้เลนแฮทนั่นน่ะ
ชั้นหนึ่งเหมือนไม่มีโลมเลยหรือเปล่านี่
เขาไม่ได้เลนเลยนะเขาไม่ได้เลนแฮทนะ
ไม่ได้เรียนแฮนด์ฟิเซอร์นะไม่ได้เรียนแฮนด์ฟิเซอร์นะ
เขาหลับปะเนี่ย ยังไงเนี่ยฝ่ายตรงข้ามหลับปะเนี่ย
อังต้องไปจ่อแฮตก่อนโอเค
อือหือใครสักคนมากับผมหน่อย
มา มากลางอยู่แล้ว
เนี่ยมาเช็คโดนเช็คเอ้ยมีมีมีบนมีบนชั้นสองชั้นสองตัวหนึ่งชั้นสองตัวหนึ่ง bedroom
ตรงไหน
อ่า
bedroom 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 อยู่ bed อยู่ bed
ไม่รู้นะ
รู้รู้ตัว
ตรงไหนของ bedroom วะ
ไม่รู้ว่ามันยิงกูไม่กล้า peek ออกไป
โอเคกูรู้ละ ping หนึ่ง ping หนึ่งอยู่คิดดอมอยู่ห้องคิด
ตรงไหน
อ่าคิดดอมใช่
อยู่ห้องคิด
พิลล่าตัวหนึ่งพิลล่าเป็นเป็นโลกโลกแคส
ดูจบวิลล่านะ
เล่นโดนหน่อยเล่นโดนหน่อยเล่นโดนเช็คชั้นสองหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่น ยังไม่ได้ reload เลยลูก
ทิ้งโดนอาร์โมรี่ล่างนะ
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเช็คคิดก่อน คิดเคลียร์
คิดไม่มีคิดไม่มี ดูเกมเลย
ดูเกมเกมเคลียร์ ไม่มีนอนเกมเคลียร์ ดูเนี่ยยาวเลย ไอ้ยมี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 เกอร์มีเกอร์
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูวิ่งไม่ทันโทษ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 
กลับไม่ได้นะมันกลับไม่ได้มันกลับไม่ได้มันกลับไม่ได้
อยู่แอติกอยู่ ยังอยู่มันยังอยู่
ไอ้เต้ยเต้ยแบงดิเต้ยแบงดิ เออ ได้ปะ กลับไม่ได้ไม่อยู่ยังไม่อยู่ ตายตาย
ตายตายตายละ
เออจบ ดันเลยดันต่อเลยต้องดันต้องทำไซแล้ว
อ่า
ทำอยู่ทำอยู่
แคทยังอยู่สาวปิล่านะ
เพื่อนอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยเดียว
ใช่เห็น
ลอดี้ ตรงไอ้ฝั่งลอดี้ห้องเล็กเป็นมิล่านะเป็นมิล่า
โอเค เราแฮทเปิดยังแฮทเปิดยัง
แฮทยัดยังยัด
ไม่มีคนเผาเหรอ
ฮู้อยู่ hallway แพทเปิดแล้วนะ
แฮทเปิดแล้ว
hallway เหลือครึ่งนึง
เสาตัวหนึ่ง
smoke smoke ลูกซอง
แฮทตาย
Thank you
สวย
ตายแค่ตายแค่ตาย
ห้องเล็กตัวห้องเล็กตัว
โอ้ยสโมกอยู่ชิดสโมกอยู่ชิด
สวยตัวท้ายห้องเล็กตัวท้ายห้องเล็ก
สโมกตาย
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
ทราบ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 
แผ่นได้ป่ะแผ่นได้ป่ะ
แผ่นไม่ได้แผ่นไม่ได้ห้องเล็กห้องเล็กแผ่นไม่ได้เลย
โอ้โหแล้วกูอยู่ข้างห้อง เฮ้ยเล็งเล็งตรงรู
มันล็อกไม่ได้
rotate ได้ไหม
แผ่นยากนะแผ่นยากมากนะ
เล็งรู rotate ไว้เล็งรู rotate ไว้
เอ้ยรอดิรอดิ
low มาก low มาก low มาก
มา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  เดี๋ยวนะ
กำลังไป hall กำลังไป rotate กำลังไป rotate
rotate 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 ซ้าย
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้มาห้า
มันปินเลย
สวย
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 ล้อมจับดีมากทุกคนสุดยอด
กูปิงพร้อมเนี่ย
หลอนเสียงเท้าเว้ยเฮียอยู่
เอ๊ะเดี๋ยว
เหมือนจะใต้ดินซ้ำ
ใต้ดินอีกแล้ว
ใต้ดินซ้ำ
ซ้ำใต้ดินซ้ำใต้ดิน
ซ้ำซ้ำซ้ำ มาเฮ้ยมีวิจิวเสียงวิจิว
โอเค
ดันวิจิว
มีกระจกมีไล่อีกรอบ
เขาผ่านที่เอาเยเกอร์มาลงเขาไม่มี rotate กลับ
มีมิวด้วย
Insertion in ten seconds.
เฮ้ยวีจิวอยู่
Five seconds before.
อยู่นี่เลย small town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  จะ spawn นะ
สมอลทาว
ขึ้นไปขึ้นไป small town อยู่ตรง small town เลย
สมอลทาวโอเคโอเค
เอาขาตายซะแล้ว
หาตายแล้วหาเรื่องตาย
จะเอาแล้วบอกนะเดี๋ยวไลออนให้
คือรอดักกลับเลยยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ไหมสมอเทาเช็คก่อน
ดักกลับได้ดักกลับได้
จะขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นผ่านเอามานี่ให้
ดักกลับเนี่ยดักกลับได้ ยังอยู่นะ
ตามมานี่อยู่
สวยตายปะตายปะ
ตายตายตาย
โอเคสวย
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้มีมีหลังโล่ตัวหนึ่งตรงเสา
meeting เคลียร์ปะ
มีติไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
แต่ชั้นเก้าอ่ะ
แมทไม่ได้ปิดนะมัน
ตัดมิล่านะ
เล่นห้องล่างใช่ไหมเล่นห้องล่าง
อืมอืม
เล่นห้องล่างเล่นห้องล่าง
ในห้องล่างห้องล่างห้องล่าง
แมทมันไม่ปิดอะ
มีติ้งมีติ้งเคลียร์มีติ้งเคลียร์
วางบันได ไลออนดันดันบูหน่อยไลออนดันบูหน่อย มีชิดเฮ้ยเปิดเปิดแฮนด์แล้วสิไอเน็ตได้เลย อ๋อตายดิ
มิวมิวมิวไปหลังบอมเอหลังบอมเอ
หลบหน่อยหลบหลบหลบ
ใช่ใช่ใช่
เอ ดี เอส ยิงก่อนซิกไปหน่อย
เออมีตัวนึงมาฆ่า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 
ยังอยู่ตายตายตาย
ตาย
อยู่ห้องเล็กอยู่ห้องเล็กห้องเล็กตัวซ้ายห้องเล็กตัวซ้ายออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วสวย
ตายตาย ห้องนี้ สวยสวย
สวยมาก
Mission success.
เอาเอาโดนไล่จีแม่งไอ้เหี้ย
ยิงใส่แม่งเลยเหรอ
เอาโดนชีวิตไล่จีแม่งเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ โคตรเหี้ยเอาโดนสวิตช์ไล่ยิงจนแม่งต้องเดินออกมาไอ้สัตว์มันก็เกินไปไอ้เหี้ย
แย่ แย่แย่
โคตรบุรีรัมย์
อาจจะเล่นข้างบนแล้วนะ
ไม่ไอ้มิวไอ้มิวโดนโดนกูจีจนจนฟิงก้ามันไล่ยิงซ้ำไอ้เหี้ยแอดซิเฉยเลย <laughs> จนไอ้เยเกอร์เห็นมิล่าตายตอนหน้าตาแม่งโลกอ่ะไอ้เหี้ยแล้วแม่งเดินออกมาเลย
<laughs>
Need to use your drone to locate a bomb.
รอบนี้ผมทิ้งโดรนไว้ meeting นะ
What the fuck เธอมี attention แต่ใส่เพลงนิวยอร์กคืออะไรเนี่ย
แต่ดูทรงแล้วไม่น่าใช่ ไม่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 น่าใช่ใต้ดินแล้วล่ะน่าจะชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสอง confirm
ชั้นสองชั้นสอง confirm
มีอารุณีนะ
มีบอลคิลี่
อือฮึ โอเคลี่อรุณี ลูกซองฟอสปะวะเมื่อกี้
ไม่แน่ใจ
ซองฟอสหรือว่าลูกซองมิล่าเมื่อกี้เป็นอีต้าเอสอะ ลูกซองอีต้า
อืม
Ten seconds.
โปรสามนี่คือชนะสองแล้วคือจบเลยใช่ปะ
ใช่
ใช่ Best of three
Five seconds. Your mission is to locate and defuse the bomb.
เรามิวเหรอที่จริงกอนซิกก็อยู่แล้วเนี่ย
เอางี้เลยเหรอ อังเอางี้เลยเหรอ
อะไรเหรอ
<laughs> ยิงเป็นแม็กเลยเหรอปล่อยให้หน่อย
เอาเอาให้ชัวร์
อ๋อให้ชัวร์กลัวกลัวกล้องไม่แตก
เผื่อมัน respawn มาใหม่
Armory เคลียร์
อ่าฮะใต้ดินเคลียร์
อ้าวใครอะไรอะ
เอ้ามึงไปได้อะไรมา
โมเทอรี่
ของแถมเหรอ
ชิต
อ่าฮะของแถม
อ่ะ
จะเครื่อง Armory นะ
เปิดหน่อยดิ
มายึดมามาเลยอังยึดแล้ว
เคลียร์เนาะ
ฮะ
ได้อันนั้นนะได้
เคลียร์จริงใช่ไหม
ได้พวกของแกดเจิต
Located a bomb.
ได้แจมแล้วนะมาเปิดได้นะ
พวกตาย
โอ้เชี่ยว kitchen kitchen kitchen
โอเค ดูให้หน่อยได้ไหม
อ่าทิ้งโดนไว้เดี๋ยวดูให้
ยังอยู่อ่ะ
โอเคตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละ
kitchen ยังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่กลับไป kitchen
มักแดงเลยเหรอ
เอ้ยมิวมิวเจ็บมากห้องเกมห้องเกม เข้าเลย
เยเกอร์ยังเห็นเท้าอยู่นะ kitchen
อลูนีตาย
เนี่ยมามามา tower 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 mark ห้า
tower ไหน tower ใหญ่อะนะ
เล็ง tower ใหญ่ tower ใหญ่ mark ห้า
โอเค
มิวตาย
นะฮะ อังระวังหลังเลย
You have located a bomb.
หมอบหมอบอยู่ตัว
เยเกอร์ตาย
Stop standing.
อยู่ฟอสฟอสเตียเลยตัวตาละตาละ
โอเค
โอเคโอเค
โอ้ยสัตว์มี Frost Trap ด้วยไอ้เฮียที่ถ้าพวกมึงยิงกันไม่ทันกูเหยียบไปแน่ๆไอ้เฮีย
เฮ้ยลุงนี้น่าจะน่าจะยิงได้ช้าๆหน่อยมันจะได้โดนเหยียบก่อน
โอ้ ผมยิงอะไรของผมวะเนี่ย
ห่วย เฮียแม่ส่อง Frost Trap เลยเฮียเราหน้าต่างกลาง
ไม่
อยากเห็นคนดังหนับ
นึกว่าอานจะยิงหัวไง
ผมกำลังขอเอาว่าข้างหลังมีหนึ่งตัวกำลังโลกอยู่
อ๋อ
ไม่ก็ก็เห็นบอก
อยาก อยากเห็นคนที่โดนดังหนับ
tower ไง เจ้าตัวจะหันหลังไปก็ไม่แปลก
ใช่ใช่ระแวงอะดีแล้ว
ดีแล้วหรือว่าหรือตรงกันข้าม
เออ
ดีแล้ว
นั่นสิน่าจะน่าจะน่าจะตรงกันข้ามแหละ
<laughs> ผลน่าจะตรงกันข้าม
Need to use your drone to locate a bomb.
ชั้นสองปะ น่าจะสองนะลีเชียนสองลีเชียน
ไม่ชัวร์
confirm
ดิเชน
มิสเซียน
ลีเชียนทาชันก้าเลยเหรอวะไอสัตว์
มีฟอสมีฟอส
มึงเอามากันดันอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ
เอ๊ะเหมือนเล่น tower หรือเปล่าทำไมเจาะ เออเล่น tower จริงๆเหรอมั้ง เจาะ rotate tower ไว้
มี Frost Trap ด้วยเหรอ
ใช่ใช่มีฟอส
อีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยมึงเอามาลักไก่กูอีกแล้วเหรอไอ้พวกเหี้ย
มาวางตรงหน้าต่างตรงหน้าต่างใหญ่อ่ะ
โอเคที่ที่กูยืนเลยเพื่อน
Five seconds.
มีหมูเต๊ะ ระวังลม
อร่อย
You must locate and defuse a bomb.
เตะ
จะพูดหมูเตะหิว
รอบนี้ไม่ได้เช็ค tower นะ คงต้องไอ้นี่ก่อน ใครเข้ามาเอ่ย อ๋อเจาะแล้วก็ปิดเฉยๆนี่หว่า ข้างบนไม่ได้เช็คนะเช็ค
ผมเช็คแล้วล่าสุด
เราเช็คโอเคเช็คแล้วล่าสุดใช่ไหม กลางไหนเข้าไป
ไม่มีตัวเจาะนี่หว่า
ลบหนึ่ง
ฮัลโหล
ใช่ไม่มีตัวเจาะ
เราปองปอง
อามารีอามารีเคลียร์นะ จีจีจีมิวไปละ
โอเคโอเค ก็ยังมีมิวเดี๋ยวเคลียร์ฮะ
อืม
มี เอ ดี เอส
โอเคแต่ฉันกล้าเล่นหลังโล่
ไม่มีเอ ดี เอส
ตรงไหน
เคลียร์ได้แล้วนะ
หลังโล่เนี่ยเน็ตได้ป่ะเน็ตได้ป่ะตรงนี้เน็ตได้ป่ะตรงนี้
ลูกซอง
ได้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 
เน็ตได้ป่ะ
เน็ตได้ไหนได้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 
เนี่ย
เดี๋ยวเองฮะเดี๋ยวเองฮะ
ได้ได้
เนี่ยตรงโล่ตรงโล่อะ
ผมเนตเองเดี๋ยวผมเนตเอง
ยังอยู่ยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่กูยิงโล่อยู่
เดี๋ยวเน็ตให้เดี๋ยวเน็ตให้ แป๊บนึง
ไอสัตว์ข้างล่างมีคนรีเซียนอยู่เก้าสิบ
ปั๊ม ปั๊มอันนี้ให้ปิงให้ใหม่ปิงให้ใหม่ปิงให้ใหม่
รีเซียนเก้าสิบรีเซียนเก้าสิบ
ปิงโล่ให้ใหม่โอเคสวย
โอเคปิ้งใหม่ อุ้ยหลัง
เฮ้ยเฮ้ยหลังเข้า
บันไดบันไดกระลาดปะวะ
ใช่
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
ถ้าหลอดนะ
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Bomb has been located.
หลอดทาชันก้าอยู่นี่ โอ้ยเฮียสามทางเลยสัตว์อยู่ในคิดดอมตัวหนึ่ง
แต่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 
แล้วก็ดอมตัวหนึ่ง
โอ้ยไม่ได้โทษเลยถ้าหลอด อยู่เตียงเหล็กนะ
เอาไงดีเอ่ย
ซ้ายตัว
จริง
ขวาตัว
อืม ทาวเวอร์ก็น่าจะดีแล้วมั้ง
ไอเดียวซ้ายตัวขวาตัว
ขวาก่อน
ห้องคิดตัวหนึ่งห้องคิดตัวหนึ่งห้องคิดตัวหนึ่ง
อีดอมสุดท้ายเอ้ยอีกตัวสองตัวใช่ไหมแล้วห้องกวางอีกตัวหนึ่งแน่เลยใช่ไหม
คิงดอมตัว
อ๋ออ๋อโอเคกวางกวางมีกล้องอยู่เดี๋ยวดูให้
คิงดอมคิงดอม
ไอ
แล้วขนาดไม่ได้เหรอ
โอ้เก็บหมด
สวย
ว้าวผมไม่ต้องทำอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยมีเอ็ดป่าวะ
เอ็ดสิ
เอ็ดเอ็ดมา
มันเก็บคนเดียวห้าไอ้เหี้ย
เหตุผลที่ผมไม่ยอมฆ่าเพราะผมอยากช่วยเหลือเพื่อนอย่างนี้
อ๋อ
เอ้ยสวยมากอังสุดยอด
คนดีจริง
ที่ปลื้มใจในความเป็นคนดีของอัง
กัน
ๆดีจริง
ไอ้กัน
เขาแข่งอยู่เขาแข่งอยู่เขาแข่งอยู่
ไอ้การแข่งเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมพวกผมแข่งอยู่ครับ
ไม่ได้แข่ง
ไอ้กันมาห้องล่างดิ ห้องไหนก็ได้
ไอ้การไม่ไปหรอกไอ้การมันดูแข่งอยู่ไอ้ควายเอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ๆใจเย็นใจเย็น
ทำไมซาเลดจังวะเอ้ยซาเวด
กู กูก็บอกอยู่แล้วว่าแข่งอยู่ไอ้เหี้ยการมันก็เป็นอนาลิสิต เขาก็ลืมหรือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้จัดเอ้า
มีอะไรจะคุยมั้ง ปล่อยละแมตช์เนี่ย
คือจะมีจะมี
Use your drone to locate a bomb.
จะมีใคร ใครคุยกับเรื่องนี้ตลอดอะ
อืม
มันทาชันก้าอีกแล้วเขาโยนหรือเปล่าหรือแผนเขา
ไม่น่าจะโยนน
ไม่รู้
ไม่น่า
ไม่ไม่น่า
ะ
จะโยนนะเมื่อกี้ก็ได้
โยนไม่น่าโยน
ใต้ดินใต้ดิน
ตั้งคิวหนึ่งเลยนะใต้ดินอ่ะ
ใต้ดินอีกแล้วเหรอเฮ้ยใต้ดินหรือ
กู
ใช่
ชั้นสอง
ใต้ดินผมเช็คแล้วเมื่อกี้
โอเคใต้ดิน confirm
มีมอสซี่อ่ะ
ใครวิ่งออกมาจากจุดไหนกันนี่อยู่ตรงนั้น
มันมาเรียนแฮดมอโตเอ้ยมาถึง meeting อะ
เออไม่มาเรียนแฮดฮะ อังเอาเอาโดนไปที่อื่นเลย
โอ้ยเสียโดนทั้งมอสซี่นะกูเสียโดนทั้งมอสซี่นะ
เอาวางไปเอา
อ่า
ไม่มีลมปะ
ไปวางตรง kitchen ก็ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบั๊ก
บักอะไรวะ
โดนมาสิกูอยู่ใกล้
เพิ่งเพิ่งมาเรียนนะตอนเนี้ย
อ่ะ
กูอยู่ใกล้แต่แม่งเสือกไม่ทำงาน
มาเรียนฟอร์ทรอน เรียนฟอร์ทรอน
อยู่ใกล้ gadget มอสซี่แม่งเสือกไม่ทำงานไอ้เหี้ยบอมบอมอยู่กับผมนะ
อ่ะฮะ
โอเค
เสียลืมลืมลืมเก็บเลย
เฮ้ยไม่มีคนยิงกล้องแบบนู่นเลย
มีมีเสียง meeting มีเสียง meeting
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มิทอนอยู่ meeting
ยิงยัง
จะล่าเลยไหม
meeting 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 ตัว
กล้องแมปยังไม่ยิงเลยฮัลโหลกล้องแมปตรงนู้นน่ะไอจีจีดิว
กูคอแล้วดูคอ
อยู่อยู่ใน meeting หลังละ meeting ด้านหลัง จับใครอยู่
อยู่ meeting อยู่ meeting อยู่ meeting จริงอยู่ meeting meeting ไม่ทอน
คอยอีกทีนึงคอยอีกทีนึงคอยอีกทีนึง
เอ้ยอยู่ meeting อยู่ meeting อยู่ meeting อยู่ตรงประตูน่ะนู่นน่ะ
อุยสัตว์แม่งมั่นกว่า
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย meeting meeting ยังอยู่โอ้โหเสีย meeting ไปสองสามตัวเลยเหรอเนี่ย
ยังอยู่เลย
ใช่ดิ
อ๋อ
ไม่เป็นไรเสียเวลาเลยไม่เป็นไร อุ้ยหมด
ยิงไม่จบ
เป้าเป้ามันหลุดเหลือครึ่งหลอดเหลือครึ่งหลอด
หมด
อยู่ meeting ครึ่งหลอด
หมดทุกคน มีคนเดินมา
หมอบนะ
เอาโดนหลอก
<laughs> จะ
ใช้กี่ทีก็ทีก็ได้ผลนะเนี่ยพวกเนี้ย
จะจะเสร็จ
ใช่
จะเสร็จแผน
โอเคไม่มี
ดูไปก่อนก็ได้ไอ้การไอ้ไอ้ไอ้เดียว
ฮะ
ไม่มีใครเฝ้า defuser ได้เลย
ต้องเล่นแล้ว
รีโหลด
มันก็อยู่แถวห้องเล็กอะ
ลอรี่
ต้องดันหลังอ่ะเพราะว่ามันมีอันนั้นมีกระจก
ลอรี่โรเทต
มีมีท่านหลอดมีกระจกมิลล่าด้วยมีท่านหลอด
มิลา เออ
ตลอดยังทรงงานอยู่ตรงนี้
มันหลอดส่งงานอยู่
ส่งงานอยู่
โอ้โห
นั่นส่งงานอยู่ส่งงานจริงด้วย
โอ้ยงานดี งานดี
งานดีซะด้วย
บูทฝ่าเลยไหมเอ้ยไม่ได้หมดเลยเล้งมีบัฟไฟด้วย
ไม่ได้หมดหมดแล้ว
ยัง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 
อย่าทำอย่างนั้น อย่าหาทำกองไฟยาวแปดเมตรอย่าหาทำ
You have located a bomb.
โอ้โหซ้าย
เอือซ้าย
เออ
เสียงเราวะไอ้สัตว์ท้ายห้องเล็ก
นี่
อืมเห็นละ
มันเห็นแล้ว
เออ
เอาใหม่เอาใหม่ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอากลับมา formation เดิมได้ไหมเดี๋ยวผม hard B แทนเองนอกนั้น
ก็ formation เดิม formation เดิมเลย
โอเค
ได้เลย
มา formation เดิมเลย
เล่นเหมือนเดิมเลยเล่นเหมือนที่เราเล่นชนะมาโดยตลอดอะเพื่อน
ได้ ตลอดสงกรานต์
skin skin ปืนทวิตมาเหอะไอ้ อยากใช้อะไรสัตว์ โอคิบานะ
สวยดี
เอาเอาสักกูแบบว่า
Need to use your drone to locate a bomb.
มึง ไข่วะเนี่ยมึงใช่ฮิบานะจริงปะเนี่ย
จู่ๆฮิบานะกูเป็นแดกแว้นไปเฉยเลยแต่ก็ชอบนะ
ใช่ แต่บางทีเผลอเผลอแม่ง peak peak ตอนตัวอย่าง
อืม
ซี จี แม่งแม่งไม่เป็นคนไอสัตว์
เออเอ้ยเต้ยเต้ยเต้ยรอบนี้เต้ยไป เกิดกับอังได้ไหม
Drone has located a bomb.
เกาะอังแทนผมหน่อย
อีฟอร์ดอีกแล้ว เกิดกับอังใช่ไหม
ไม่ใช่เกาะกับอัง
อังปะ เออ
ต้องเล่นเต้ยเต้ยกับลิตี้ต้องเล่นกับอัง
เออแป๊บนึงจะเป็นเยอะ
Insertion in ten seconds.
เมสโตรปิด ปิดเลนฟอร์ฝั่งอาร์กติก
อ่าฮะ
เอ้ยฝั่งโทฟี่โทฟี่โท ฟี่
Five seconds before insertion.
อ๋ออ้าวแปะกล้องด้วยเว้ย
เริ่มชั้นหนึ่งหนึ่งตัวนะ
location โดนกูสวย
Bomb's location and defuse it.
อืม
โดมชั้นหนึ่งอีกแล้วเหรอ
อืมระวังไป tower ผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันวิ่งมาจากกรีนอ่ะ
เดี๋ยวเคลียร์ tower ฮะ
reload ช้าช้า ไปใส่
เจอของแล้ว
ฝั่งข้างล่าง tower ไม่มีใครนะ
เคลียร์ด้านล่างเลยดิ
meeting
เคลียร์ชั้นหนึ่งเลย
ดู meeting ให้ meeting เฮ้ย meeting meeting เป็นทอน meeting เป็นทอน
โอ้โหอีกแล้วเอ้ยอยู่หน้า
ไอ้ที่นี่เอาอีกแล้วเหรอ
อยู่หน้า study เลยหน้า study study study
Located a bomb.
Study นะมีนะ
อืม
ฮอนยังอยู่นะ meeting นะแถว meeting อ่ะ ก็แปะ gadget ไว้อยู่ มีอยู่ meeting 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 ยังอยู่ meeting
ทับขาวตายทับขาวตาย
โอเค
แป๊บนึงนะเล่นดูครับ จริงคิดดอมใช่ป่ะ คิดดอมคิดดอม
Op four last stop.
สวยสวย
อยู่ meeting ตัวท้ายอยู่ meeting ไม่ไม่รู้อ้อมไปไหนนะ
เดี๋ยว เฮ้ยเป็นติ้งไอ้อาร์ติกอาร์ติกอาร์ติก
อาเตียติก
อยู่อาร์ติกมา
อังถอยมาอังอังโอเค จะบอกว่าถอยมาเดี๋ยว
สวยสวยสวย
Four eliminated.
เข้าแทน กูหิว
กูว่าแล้วมันต้องมันต้องย้อนมาไอ้เหี้ย
กูหิว
นั่นแหละต้องอ้อม ก็ตอนแรกมาอยู่ meeting
อังถอยมากูเข้าแทนกูหิว
กูหิว อังถอยมากูหิวกูเชื่อพวกมึงเลยไอ้สัตว์อังถอยมากูหิว แม่ ก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชม
เป็นเป็นแอปเปิลแอปเปิลเป็น
ลืม ลืมพลิกโลแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไอ้แคสเซิลเบลโล
Protect the bombs.
อะไรนะมึงว่าไงนะเอาเอาเอาอะไรไปล่อนะ
เอาเดี๋ยวเอาไอ้เต้ยเป็นโล
อ๋อโอเค
ว่าง
ยี่
เต้ยจะกลับเข้า site ไหมเต้ย
ฮะ
กลับเข้า site ก็รีบกลับนะเตลิตี้อ่ะ
อืมอืม
Ten seconds left.
ไม่ได้มีกล้องที่อาร์กติกนะฉะนั้นเล่นกันเองนะ
Five seconds and counting.
ฟ้าเอาติดใครก็ได้
Bomb locations are secure.
เอ้ย อ๋อแจม โอ้ scope หนึ่งจุดห้าควรจะเล่นแบบนี้
คลาสรูม
คันลงโอเค
เข้าไป
ใครโทรมาวะ ไอ้ คัด ลุมเยอะนะ
Op four found a bomb. You must defend it.
เฮ้ยมาบริจีมา
ใช่ใช่
tower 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 มาบริตาย
โอ้
สวย
ทำไมมาจีงั้นนะ
ไม่รู้
ตรงไหน
โอ้เป็นเป็นแอปเปิลแอปเปิลเป็น
เออบันไดขาวบันไดขาว
ตัวหลอกนะ
มา tower เลย
ขาวเหรอ
ขึ้นไวขึ้นไวขึ้นไวแต่ไม่รู้มันถึงยังนะ
อยู่อยู่ข่าวแล้วอยู่ข่าวทับข่าวทับข่าว
อืม
ดูขาวอยู่ขาวขาวอยู่ ขาวตายขาวตายขาวตายไปตัวหนึ่งไม่รู้มีอีกตัวเปล่า
ถ้าเป็นไอคิวก็ตัวเดียวแหละ
โซเฟียตาย
สวยมาก
ไอคิวไอคิวเป็นไอคิว
ขอฟังเสียง tower นะใครก็ได้ดูดูโทฟี่หน่อย
ทอฟฟี่มีมีกล้องอยู่
ดูให้อยู่
เห็นเห็นแต่ศพกับปืน
เล่นกับเวลาได้เล่นกับเวลาได้สี่สองอ่ะใจเย็น
ขอฟังเสียง tower
One Op four remaining.
ฮู้
ตัวสุดท้ายตัวหนึ่งนะขอฟังเสียง
มุมอร่อยเลยเหี้ย
เงียบนะฟังเสียงก่อน
อ่า
เสียงอยู่ฮอลเวย์
ใช่เสียงมันอยู่ฮอลเวย์
ฮอลเวย์ล่างเหรอ
ที่ไหนเอ่ย
เพื่อไม้
ฮาร์ดบีทตรงไหน
อยู่แถวเกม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 
ติ๊กติ๊ก
อยู่แถวห้องนอนอ่ะ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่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 
ใช่ใช่
ใช่ใช่จอดละจอดละ
โอเคสวย
เอ้า
ทำอะไรน่ะ
ใช่เหรอไอ้ตัดแล้วก็ยิงเองไอ้เหี้ยกูเชื่อมึงเลย
<laughs>
ก็ต้องใช่แหละ
ดูดิมันก็เห็นนะถามว่าใช่เหรอ
ดูดิ
คุณ if information นะเราอะ หิวคิว
มุม
เย็ดแม่อูพีพีอินฟอร์เมชั่นไอ้สัตว์มึงหิวมาจากไหนนะพวกมึงเนี่ย
มุม
อุบ if information
เนี่ยเอาแผนเอาแผนนั้นไหมล่ะแผนนั้นไหมล่ะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเต้ยไอ้สัตว์ในแข่งยาเลยเพื่อนเชื่อกูดิ
เอ้ยขอขอบิดมอไซค์หน่อย
ไอ้เหี้ยเขาด่าไอ้เหี้ยคือไอ้เราอะทำได้นะแต่แต่ฝั่งเขาอะเขาจะว่ามาอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ว่าหรอกไปแปะข้างนอกใครเขาจะว่ากันเรื่องของเราดิ
ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย ไอ้เราไอ้เราทำมันไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> เราทำไม่เป็นไรแต่ไอ้คนดูคือแบบ กูถามจริง
กูอาร์คเรียว
<laughs> ไอ้เหี้ย คือแบบมันไม่น่าจะได้ผลแต่ เสือกได้ผลฮัลโหลอะไรเงี้ย
Secure the bomb.
เดี๋ยวผมไปเรียน Security ให้
โอเคฝาก
บิดมอไซค์วายออกไป
ได้หนึ่งโดรน
แบรนด์อะไรเกาหลี
Op four has located the bomb. Be ready for assault.
จะเล่นเหรอถ้าแนวไม่ต้องเล่นไม่มีโลตังไม่มีอะไร
มาถึงบังแล้วเหรอ
เออบัง
เฮ้ยนี่อย่าเพิ่งเรียนได้ไหมผมขอ spawn peek ก่อน
ขอ spawn peek ก่อนเย็ดแม่กูเชื่อเลย
มาแล้ว
อ่าปล่อยปล่อยให้อ้างทำนะอ้างเก่งกว่า
อาอีอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอังเดี๋ยวไปแปะให้
อีอา
โอเคโอเค
เฮ้ยมีคนกำลังจะลงเกมเหรอวะ
เป็นไอเดียฮะ
Op four has located a bomb.
พวกขี้บูลลี่เลยไอ้เหี้ยมี spawn พง spawn peek ด้วยไอ้เหี้ย
จะ spawn peek แล้วต้องไป spawn ด้วยกัน
อะไรวะเนี่ยกูเพิ่งพับจอกลับมาดูโอ้ยหกหนึ่งโอ้ยเฮียสบายไปไปไป
ไอ้ตี้กูไม่ได้จะไป
เอาเงียบนะเงียบนะ
โอเคโอเค
หมูล่าเลย
ก็คีบโทรหา
อมก่อนวะ
ก็คีบโทรหาพ่อไอ้เหี้ย
อมเลยอย่างงี้อมอมโทรศัพท์ไป เฮ้ยอยู่กับผมอยู่กับผม
อม
ตายหนึ่ง
เจอตับ
มันบิดตายนะ
เฮ้ยหน้า meeting หน้า meeting มี
ขาวจั๊ว
ยิงเหรอ
ใช่หญิง
ยิงใช่
เสียงบนหัวเตย
อ่า
ยิงแรงคอไปนะ
อยู่ไว้เหรออยู่บนหัว
เล็งคอ นั่นแหละมึงเล็งคอไปเลยตรงบันไดอ่ะ
อ่า อมไปอมไปอมไป
เปิดแฮทแล้ว
กระดาษมี
แฮปเปิดแฮป meeting เปิดแล้วใช่ไหม
ใช่ แฮม meeting เปิดแล้วแฮม meeting เปิดแล้ว
โอเค
เสียงวิ่งอยู่แฮม meeting ตัวหนึ่ง
เปิดแล้วเหรอ
สิ่งกระดาษมี
แต่ไม่เห็นคนเลยนะผมมีกล้องอยู่ตรงแหก
ยิงไม่ตาย
เล่นรอได้นะ
หญิงเจ็บหญิงเจ็บ
อ่า
สี่สามนะ
หญิงเจ็บมาแฮป meeting
อยู่กระลาตัว เป็นด็อกคิบิ
ไม่เป็นไรได้บิดได้บิดละได้อ่างไม่ยิงเยอะได้บิดละ ได้บิดตาย
ไอ้ด็อกคิบิตาย
meeting ตัวหนึ่ง meeting ตัวหนึ่ง
กระลาดน่าจะมีอีกตัวนึงกระลาดน่าจะ
ใน meeting ตัว
อ่ะ
มีอีกนะ
อ่ะ
หญิง
โดนเห็นกู
เดินอยู่บนหัว meeting
รอ meeting รอ meeting อยู่
ทวิตตัวสุดท้าย
โอเค meeting ตัว
ทวิตตัวสุดท้ายทวิตทวิต
Last operator standing. Your location has been compromised.
ไม่อยู่มั้ง
meeting ไม่อยู่
อยู่บันไดเท้ามั้งบันไดเท้าหลังอะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่บันไดเท้าหลังเนี่ย
ได้ได้ได้อยู่ meeting แล้วอยู่ meeting แล้วอยู่ meeting แล้ว
อยู่ประตูประตู
อ๋อหมอบอยู่นี่หมอบอยู่นี่หมอบ
เอาไปว่าไปว่า
หมอบอยู่นี่
เล่นรอได้เล่นรอได้เล่นรอได้
เออตาย
วู
โอเคจบ
้
คือ
Victorious.
คือ
แบบวู้
เงา
ใครใคร
โผล่ไง
กูเห็นเงาแบบเชี่ยชัดเจนมากเลยขอบคุณสัตว์ อาร์ ที เอ็กซ์
เฮ้ยผมเครื่องหาพ่อมึงเหรอ
อาร์ทีเอ็กซ์
New normal
เฮ้ยเป็นเครื่องหาพ่อมึงเหรอ
เอ้า <laughs> ใส่อะไรก็ไม่รู้
ถ้ามันไม่ใช่ elite มันก็แบบ
เวอร์หน่อย ไม่มีแว่นตา
เหมือนก็เหมือน ไอ คิว อ่ะ Elite ไอ คิว แบบ
อ่ะเสร็จแล้วแคปหน้าจอสอง
มัน
map ให้หน่อยแคปหน้าจอสอง map ให้หน่อยคนถ่ายวิดีโออ่ะคนอัดวิดีโออะ
โอเค